บรรยากาศทุ่งนาที่บ้านของพรานหมีนะผม อันนี้อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ช่วงนี้ก็เป็นฤดูทำนาแล้วผม ตอนนี้ก็ มีน้ำให้ดำนาเรียบร้อยแล้วผม นี่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีบางส่วนนะที่ดำแล้วเนาะตรงเขียวๆนะครับผม อันนั้นคือ ดำเสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนข้างหน้านี่ก็เดี๋ยวรอไถเนาะรอไถแล้วก็จะมาปักดำนะผม โน่นครับ ฝั่งนั้นจะมีชาวบ้านที่เขาดำนานะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะผม นี่ทางนี้เป็นแผนกไถครับ ไป เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน อันนี้เป็นแผนกไถนะผม อันนี้คือการไถคาดนะครับ ก็จะทำให้ ดินนี่มันมีความละเอียดนะผมพวกโคลนพวกอะไรนะ เวลาที่มาปักดำก็จะปักดำได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมแปลงเพื่อที่จะรอดำนะครับผม นี่ครับผม วิถีชีวิตการดำนานะครับผม <laughs> นี่แปลงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม นี่เหลือนิดเดียวครับ นี่กับบรรยากาศดีๆผมวันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับผม นี่อันนี้เป็นต้นกล้าผมต้นกล้าเพื่อที่จะ เอาไปใช้ในการดำนานะครับผมตัวนี้ก็จะต้องมาถอนนะผมถอนต้นกล้าแล้วก็จะต้องไปตัดยอดนะครับ ก่อนที่จะเอาไปดำเนาะ วันนี้ก็เป็นการพามา ชมวิถีชีวิตการดำนานะครับผมที่บ้านพรานหมีนะครับ พอดีว่าตอนนี้ที่แรกกะว่าจะขึ้นเขาแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นนะครับผมก็ มาดูวิถีชีวิตก่อนนะครับ
ที่นี่เลยก็ได้เบิด
ถ่ายให้หลานสาวเจ้าเบิ่งอยู่มื้อน่ะ
บอก
ซื้อไปสั่งบุ
อยู่ ระเอ็ดบ่อยู่สะคาม
เออประมาณนั้นล่ะผู้หญิง
อยู่อยู่ชายก็ย่อยิ้มเบิ่งย่อยิ้มเบิ่งก็ได้อยู่ชุมพร
เออเออคนอยู่ทะเลหั่นล่ะ
ผู้เฒ่ากินกาแฟเจ็ดสิบสี่ปีจากมือแล้ววันที่เท่าไหร่เหมือนเนาะลืมละ
โอ้เจ็ดสิบสี่ปีแล้วครับเนาะ
เจ็ดสิบสี่ปีกับ
นับฮอดมือฮอดเดือนฮอดวันได้ดีแต่บ่ชั่วโมง
สี่สิบ
สี่สิบสอง สี่สิบสองมื้อเจ้าวะ
เออสี่สิบสองมื้อวันนี้ตั้งสี่สิบสองมื้อตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมได้
อืม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ออกมาเลยมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สะ
มื้อนี้วันที่
สิบสิบสองสิบสองหรือเปล่า
สิบสอง
สิบสองฮะ ได้เจ็ดสิบสี่ปีกับสี่สิบสองมื้อสี่สิบสามมื้อละ
โอ้
อืม
<laughs> เข้าซ้ำนี้นี่มีคนจำได้ซ้ำนี้อยู่บ่ไปมานี่
โอ้ยน้อยคนเด้อครับ
แม่นบ่
<laughs> ดำดีว่ามีไผจำแน่เนาะ
โอ้ จบป สี่เอาไม้ละหัวแรกออกสมัยนั้น
อืม
ส่งไปโรงเรียนนี่ก็ถือว่าดีเขาซ้ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วสมัยนั้นนะ
ครับ สมัยตะกี้ตะเก่าเฮาเนาะ
เออผ้าผ้าที่ห่อหนังสือ ห่อหนังสือก็ต้องคือผ้าสี่เหลี่ยมผ้าขาวสี่เหลี่ยมเป็นท่อเอาเป็นปั่นตับมานะ
อืมครับ
มาห่อหนังสือห่อสมุดไปโรงเรียน คือซุมือเนี่ยมันเทมันกู้ เออให้เบาให้เบา อันนี้แต่คนเฮานะมัน มัน เออเออเออ ผ่าเขาเขาว่าคิดย้อนหลัง คือลุงเกิดมาในเจ็ดสิบสองปีเจ็ดสิบสี่ปีนี่ครับ เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย สิบสามปีออกโรงเรียนอายุสิบสามปี
ครับ
เพราะมัน
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศที่นานะครับผม โอ้ ก็จะมีฝ่ายที่ ตัดหญ้าตามคันนานะครับผม ก่อนที่จะมีการดำเนาะ อันนี้คือยังไม่ได้มีการไถนะผม จะต้องมีการไถก่อนเนาะ ไถแล้วค่อยจะดำนะผม นี่ที่เห็นเขียวๆนี่เป็นหญ้านะครับ นี่กับบรรยากาศฉากหลังนะผม โอ้สุดยอดมากครับ นี่อันนี้เป็นกระท่อมของคุณลุงครับ คุณลุงก็ ออกมาจริงๆ อันนี้ไม่ได้ไกลหมู่บ้านเนาะ เป็นกระท่อมที่คุณลุงออกมา พักผ่อนนะผมก็ส่วนใหญ่คุณลุงจะอยู่ที่นี่เลยครับ ก็จะเป็น กระท่อมที่เอาไว้นอนนะผม เพราะว่าลูกหลานก็มี ครอบครัวกันหมดแล้วนะครับ คุณลุงก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆนะผม ก็หมู่บ้านก็ไม่ไกลเนาะนี่ติดจริงๆเนี่ยออกไปเนี่ยแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำเนาะออกไปนะครับผม ก็จะเป็นถนนละ นี่อันนั้นก็บ้านคนครับผมนี่ตรงนี้ บรรยากาศดีมากครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ย แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ บรรยากาศแบบท้องทุ่งมีฉากหลังเป็นภูเขาแล้วก็ได้ยินเสียงพวกธรรมชาติผมกบเขียดเนาะนะครับ จริงๆถ้าทำโฮมสเตย์ในน่าพักมากเลยครับตรงนี้ บรรยากาศถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันโอเคอยู่แต่ว่าในช่วงที่เป็นหน้าร้อนก็ <laughs> มันมันก็จะไม่เห็นหมอกครับผมอันนี้เป็นข้อเสียครับ ถ้าเกิดว่า บรรยากาศนี่เป็นเป็นแบบนี้ทั้งปีเนี่ยผมว่าตรงนี้เหมาะในการทำโฮมสเตย์มากเลยครับผม เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ